สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนทุกคนนะครับมะม่วงเป็นคนไทยที่เกิดปีประเทศนะครับผมตอนนี้มะม่วงอยู่ที่เอกมัยในกรุงเทพมหานครนะครับอมรรัตนโกสินทร์มหินทรายุตยามหาดีโลกภพนพรัตน์ราชธานีบุรีรมอุดมราชนิเวศมหาสถานอมรพิมังอวตังสติสักตติยาวิกานุกัมประสิทธิ์นะครับ <laughs> นะครับที่เอกมัยเนี่ยนะครับทุกคน มีร้านอาหารไทยหนึ่งที่ คนญี่ปุ่นที่มาจากญี่ปุ่นทมไผ่นะครับผมคือเวลาเนี่ยมาเพื่อนหรือว่าลูกค้าของญี่ปุ่นมาจากญี่ปุ่นเนี่ยนะข้อของญี่ปุ่นในไทยเนี่ยพาลูกค้าหรือเพื่อนของญี่ปุ่นเนี่ยไปกินร้านนั้นเลยนะครับผมเดี๋ยวจะแนะนำนะครับว่าร้านอะไรนะครับผมร้านนั้น อร่อยมากมะม่วงเขาไปบ่อยมากเลยนะจ๊ะเดือนที่แล้วก็มะม่วงเนี่ยมาทำงานที่ประเทศไทยนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับทุกคนเดือน6นะครับผมรู้สึกว่าเนี่ยแน่นอนเดือนที่เราร้อนกว่าเนาะนะครับตอนนี้มะม่วงรู้สึกว่าแบบ ร้อนก็จริงแต่ว่าไม่มากนะครับแบบกำลังดีมากเลยเฮ้ยมีธงไทยด้วยน่ารัก จันจารันจันจารันจารันจ้าจัง จันจารันจะจัง จารันจารันจะจันจะจังทำไมธงไทยน่ารักขนาดนี้ตอนนี้นะครับอยู่ที่สุขุมวิทซอย63นะครับผมทุกคนนะครับแล้วมาถึงที่60สุขุมวิทซอย63เนี่ยมี รถนะครับเรียกอะไรนะครับ ใช้คำอะไรอ่ะยานพาหนะ <laughs> ใช่ได้ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับคำนี้ใช่ไหมหรือว่าการขนส่ง ไม่รู้ว่าใช้คำนั้นอะไรดีนะใช่ไม่รู้ว่าใช้คำไหนดีนะครับผมแต่ว่ามีนะครับที่นะครับมะม่วงใช้บ่อยนะครับเฮ้ยไปแล้วเหรอเดี๋ยวต้องรออีกสักพักนะครับผมทุกคน เนี่ยรถจะมา ถนนนี้นะครับผม มี เรื่องคารุจ้าช็อกหลังจากมาที่ไทยนะครับผมทุกคนของญี่ปุ่นเกือบทุกคนเลยนะครับตกใจเลยว่าที่ไทยเนี่ยไม่มีตารางเวลาใช่ไหมครับของ BTS ของ รถเมล์อะไรต่างๆเนี่ยไม่มีตารางเวลาก็เลยไม่รู้ว่ารถจะมาเมื่อไหร่ใช่ไหมครับอันนี้คนญี่ปุ่นตกใจมากเลยนะครับอุ้ยรถเมล์จะมาเมื่อไหร่นะสมัยก่อนเนี่ยตอนที่มะม่วงเนี่ยมาแลกเปลี่ยนเมื่อปี2012เนี่ยนะตอนนั้นเนี่ยก็ ใช้ รถเมล์นะครับบ่อยมากเลยนะครับตอนนั้นก็มะม่วงอยู่ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิซอยลำน้ำนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยไปเรียนที่จุฬาเนี่ยก็ขึ้น29 34 36 187แล้วก็500เท่าไหร่นะจำไม่ได้แล้วนะครับผมใช่ครับ ขึ้นรถเมล์บ่อยมากเลยนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่า เขาจะมาเมื่อไหร่แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีแอปนะครับผมเบียร์บัสด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมะม่วงบางทีเนี่ยก็รอประมาณ30 นาที1 ชั่วโมงหรืออะไรเนี่ยแล้วที่ตกใจอีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคนคือรอประมาณ1 ชั่วโมงและในที่สุดเนี่ยเบอร์29มาปุ๊บ แต่ว่าเบอร์29กับ29เนี่ยส่งคำมาติดกันเลย อีหยังวะ อันนี้คือ culture shock สุดๆเลยนะครับผมแต่ว่า คือทำให้มะม่วงนะครับตกหลุมรักกับประเทศไทยเลยนะครับ culture shock เนี้ยนะครับทุกคนเจอปุ๊บของมะม่วงก็แบบ enjoy มากเลยสนุกมากเลยนะครับผม ทุกคนมาแล้วนะครับผมที่มะม่วงจะขึ้นนะครับผมอันนี้นะครับเรียกอะไรนะครับ ก็ ไม่รู้ว่าเรียกอะไร แต่ว่าน่ารักมากเลยนะครับแล้วก็ที่ชอบเนี่ยราคาถูกมากเลยนะครับทุกคนชอบ กินได้กัน นี่ เย่ขึ้นแล้ว เนี่ยชอบมากเลยอ่ะแบบนี้ราคาก็ถูกเลยนะครับสะดวกมาก นี่ Amazing Thailand เลยสุดยอด น่ารักมากเลยมีมอเตอร์ไซค์ด้วย ลิเกโน ลงได้ใช่ไหมครับ โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ <laughs> อุ้ย ไม่ชอบโอ้ อู้ ลงได้แล้ว ถูกมากเลยเนาะทุกคน8 บาทเอง <laughs> ชอบมากเลยนะครับแต่ว่าเมื่อกี้เนี้ยหลังจากขึ้น รถเมื่อกี้นี้แล้วเนี่ยถึงที่นี่ใช้เวลา ประมาณ20 นาทีกว่าๆเนี่ย เดินแล้วกว่า <laughs> เพราะว่าทุกคน <laughs> รถติด รถติด <laughs> ติดแล้วอ๋อไหม <laughs> นี่ก็คือดูเหมือนว่ารู้สึกเหมือนว่า เรียกอะไรนะครับ เป็น เรียกอะไรนะครับวัฒนธรรมได้ไหม <laughs> คือสมัยก่อนเนี่ยมะม่วงก็มาพาครอบครัวมาเที่ยวที่ไทยนะครับ แล้วตอนนั้นเนี่ยข้อรถติดแบบติดเลยนะครับโอ้ยลงทางทางนึงคิดว่าใช่ป่าวะเออใช่ใช่ใช่แล้วตอนนั้นเนี่ย ข้อรถติดมากไม่ขยับเลยนะครับจำได้ว่าแถวอโศกเลยนะครับแล้วตอนนั้นเนี่ยพ่อกับ คุณปู่เนี่ยเริ่มหงุดหงิดแล้วนะครับเฮ้ยแบบรถติดไม่ขยับ เลยอะไรเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเราบอกกับเขาว่า อย่างเงินเงินนะ ต้องคิดอย่างนี้คือการรถติดเนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของประเทศไทยแล้วกัน <laughs> บอกแบบนี้ปุ๊บก็พ่อกับคุณปู่ก็หัวเราะไม่เงินอีกแล้วนะครับทุกคน <laughs> นะครับไอ้ถึงแล้วถึงแล้วทุกคนร้านนี้จ้าวุบวุบอู้ นี่สบายใจไก่ย่าง ร้านนี้เลยทุกคนของญี่ปุ่นชอบไผ่มาก นะครับเพื่อนรอข้างในนะครับผมไป go ปุ๊บ สวัสดีครับเพื่อนอยู่ข้างในแล้วนะครับผม
ครับเชิญเลยขวามือนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ นี่ สบายใจไก่ย่างห้องเอ เพื่อนอยู่ไหนเอ่ย ฮัลโหล สวัสดีจ้า
ให้
ไอ้มะม่วงฟังนี่ข้อสวย จงแก้
Welcome to Thailand ค่ะ
จงแก้
ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยค่ะ
เดือนที่แล้วก็มา
มาทุกเดือนเลย
ทุกเดือนเลย
แล้วก็กินแต่ส้มตำ
ใช่ ร้านสบายใจไก่ย่างก็มีชื่อเสียงไก่ย่างนะจ๊ะไก่ย่างตุกเป่าไก่ย่างตุกเป่าร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆแล้วบันนี้ก็อะไร
ลาบหมูทอดค่ะ
ลาบหมูทอดแล้วก็อันนี้
ส้มตำซั่วปูปลาร้าค่ะ
ส้มตำเสื้อปูปลาร้าแล้วก็ไส้ทอดแล้วก็ส้มตำข้าวพอก น้ำจิ้ม ไก่ย่างที่มะม่วงกำลังกินอยู่ไก่ย่าง อร่อยมากต้องใช้มือต้องใช้มือ จะขึ้นสวรรค์เลย อร่อยมาก สุดยอดเลยเพื่อนเพื่อนรู้ปะถ้าคนญี่ปุ่นมาที่ไทยเนี่ยก็เมนูที่ต้องกินก็คือผักบุ้งไฟแดงนะจ๊ะ คนญี่ปุ่นทุกคนชอบมาก
ทำไมคะ
กินง่าย อร่อย เพราะว่าเราก็รู้สึกมาว่าเขาไม่ค่อยใส่สมุนไพรใช่ไหมผักชีอะไรต่างๆเนี่ยก็เลยผู้ชายของญี่ปุ่นก็กินได้
แล้วที่ญี่ปุ่นมีผักบุ้งไหม
มีผักบุ้งนะแต่ว่าไม่ใช่ทุกฤดูกาล ใช่บางฤดูก็ไม่มีอ่ะถ้าไม่มีก็ เขาไม่ทำ
แล้วหากินได้ที่ไหนตามซุปเปอร์มาร์เก็ตอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ ปกติเราไม่ค่อยเห็นนะไปร้านอาหารไทยแล้วก็เขาอาจจะซื้อจาก ที่ไหนสักที่อ่ะหรือบางทีก็เขาปลูกเองใช
อ๋อ่ไม่มีแบบนี้ขายทั่วไปแต่ว่าในร้านอาหาร
ใช่ใช่ใช่ไม่ค่อยเห็นเลย
โอ
นี้่ อร่อยมาก ข้าวเหนียวยังไม่มาเลย <laughs> นี่อันนี้อะไรนะลาบหมูทอด ใส่กระเทียม พริกข้าว
โอ้
The best เลย The best คือ the best ในสามโลก พริกทอดเนี่ยหอมมากเลยนะ กินปุ๊บแล้วก็หอมร้อนเผ็ด มีความสุข
มีเม็ดเดียวอ่ะ
มันจะกินเหรอ
ทำไมเขาให้
ไม่พอเมย์ต้องกินให้หมดนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวนะเมย์จะสั่งอะไรเนี่ยเมย์จะสั่งอะไรเนี่ย
อยากลองพริกแห้งเพราะว่าเมื่อกี้พี่เคนจิกิน
อ้าวแต่เมื่อกี้นี้บอกว่ากินเผ็ดไปแล้วก็จะท้องเสียไม่ได้หรอ
ก็พี่เคนจิกินได้หนูก็ต้องกินได้เด้
ลองกินดูเถอะ
อย่ามาดูถูกคนไทยนะ
<laughs>
อย่ามาดูถูกคนไทยนะ
นี่ลองดูลองดูลองดู
ก็คืออันนี้เหรอ
ใช่ใช่กินกับแบบนี้แหละพริก รับโทษอร่อยมากกระเทียมด้วยกระเทียมด้วย
ต้องกินพร้อมกันไหมกินไป กระเทียมด้วย
คนไทยสู้สู้
ทั้งเม็ดเลยเหรอ
นิดนึงนิดนึงนะ เว้ย โอ้โห โอ้โห อร่อยใช่ไหม
อืมไม่เผ็ด
ตอนนี้นะ
ตอนนี้ยังไม่เผ็ด
แต่มันหอมอ่ะ
จะหอมใช่ไหม
ขึ้นจมูก
กินเมล็ดปะกินเมล็ดปะคือที่เผ็ดเนี่ยก็คือเมล็ดเลย โอ้ไม่เผ็ดเลย จริงเหรอ ใช่เหรอ
น้ำตาจะไหลแล้ว
<laughs> นี่ไงเผ็ดไงบอกแล้ว แล้วอ้อมกินเผ็ดกินได้ปะ พริกแห้งอ่ะ กินได้เลย
เผ็ดอยู่นะพี่เคนกินได้ไงวะ
โอ้ยกินเปล่าๆเลยเหรอ เยี่ยมวะคนนี้วิธีการกินข้าวเหนียวที่ถูกต้อง
ต้องทำยังไงคะ
นี่ไง
โอ้โห
นี่ก็ถูกต้องที่สุดใช่ไหม
สุดยอด
ปั้นทั้งมือยัง ถึงระดับนี้ยัง
ต้มปังขนาดนั้นเลยเหรอ
ต้องปั้นเป็นแบบ
อันนี้ advance
ต้องเป็นแบบซูชิ
เอ้าเหรอแค่แบบนิ่งๆไม่ได้เหรอ
ระดับ
ใช่เปล่าเป็นมดจีแล้วนะ
เอ้ยเลยปั้นทั้งมือเลย อันนี้ระดับ
<laughs> ใช่เปล่า
ถ้าตอนเด็กๆอ่ะจะชอบทำแบบ นี้ใช่ไหม
แต่แบบไหน
ก็ ทำงี้
เอ้าเหรอ
ใช่
แบบไหนเลยเหรอ
ให้มันเป็นกลมๆอย่างนี้ อย่างนี้
นะ
แล้วก็จุ่มเข้าไป อย่างนี้
จริงๆมันไม่ควรทำละ
น้ำเยอะ
ใช่เหรอ
อร่อย
เขาทำแบบนี้ใช่ไหมเขาเอาข้าวเหนียว
ใช่ค่ะ ใส่มือแล้วหมุน
แล้วก็นี่เหรอ
ใช่ ต้อง
<laughs> ถูกปะ
ถูกต้อง
ถูกปะ
ถูก
แล้วก็
แล้วก็จิ้มแบบว่าหยิบเส้นข้าวเหนียวเส้นส้มตำด้วย
อิบเส้นด้วยอิบเส้นส้มตำด้วย อิบเส้นส้มตำด้วยเย
แล้วก็แลบลิ้นออกมาแลบลิ้นออกมา
้ บีบออกมาแล้วว่านี่
แลบลิ้นเออแลบลิ้นออกมาเออ
อือหือ อร่อยมาก
ถูกต้องข้าวเหนียว
อ่าฮะ
มันมีหลายแบบใช่ไหมถ้าอย่างเมย์ก็
อ่าฮะ
มันจะบี้บี้อย่างนี้ใช่ไหม
อ่าฮะ
เสร็จปุ๊บ อันนี้ก็คือสมมติมันเป็นลาบอย่างนี้ใช่ไหม
แล้ว
เราก็ใส่ลงไปโอ้ยเลอะอะ อย่างนี้
โคด้วยเหรอ
เออห่อ
อ่ะปกติต้องใหญ่ๆเลยนะใหญ่
แต่ว่าจริงๆต้องเป็นใหญ่ๆแล้วก็
มาโมจิญี่ปุ่นแต่ข้างในเป็นลาบทอด
ถูกต้อง
ๆไม่เหมือนมากิอ่ะ
เพื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่มัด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 แล้วแต่คนกิน
อ๋อเหรอ
มันจะได้ความแน่นของข้าวเหนียว
แต่ส่วนมากกินที่บ้านนะกินแบบนั้น
แล้วเพื่อนเพื่อนคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่าวิธีการกินข้าวเหนียวของสไตล์เพื่อนเพื่อนเนี่ยเป็นไงบ้างนะครับทิ้งคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมเนี่ยพวกเรากินกันเลยสุดยอดเลยอิ่มมาก กินอาหารเสร็จแล้วก็มา ออกกำลังกายที่ดองกิเฮาส์เจอร์ โอ้สนุกนะครับทุกคนอาหารไทยอร่อยที่สุดในสามโลกจริงๆเลย เดี๋ยวมะม่วงจะตั้งใจทำคลิปต่อเรื่อยๆนะครับทุกคนฝากติดตามด้วยนะครับผมเจอกันคลิปต่อไปนะบ๊ายบาย